มุมถ่ายรูปคาเฟ่กาญจนบุรีนะครับ เด็ดๆ 4 ที่ที่ควรจะไปถ่ายรูปนะครับผมใครที่มากาญจนบุรีไม่ควรพลาดนะครับผม เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับ คาเฟ่ที่1นะครับ Mulberry Mello นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายดูจากด้านนอกนี่แบบมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยครับวิวดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายกันนะ ที่นี่นะครับเราก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็มาเดินหาที่นั่งได้นะครับ ก็จะเป็นแบบลานกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลย แล้วก็จริงๆแล้วสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีกล้องนะครับ ที่เนี่ยใช้มือถือถ่ายแบบสวยๆสบายๆเลย เดี๋ยวเราก็ไปหามุมถ่ายรูปกันนะครับ โอ้ที่นี่มุมเยอะมากๆเลยนะครับในการถ่ายรูปแล้วก็เขาก็มี prop มีเก้าอี้มีโต๊ะอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็น่าจะแบบเป็นที่ชอบใจของสาวๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่พาแฟนมาเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ย ไม่พลาดร้านนี้เลยครับสำหรับการถ่ายรูปสวยๆเลยนะ ก็ที่นี่นะครับยังไงถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะมาที่นี่แล้วผมแนะนำเลยที่นี่ควรจะมาเลยก็คือว่า เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมว่ามากับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา สอบถามว่าถ้าอยากไปถ้าสมมติว่าเป็นคาเฟ่ที่นี่เนี่ย ต้องแต่งตัวประมาณไหนให้เข้ากับธีมมาถ่ายรูปนะครับ เชิญบอยเลยครับผม นะ
สวัสดีครับ
เหมือนเดิมครับที่นี่เนี่ยสถานที่ประมาณนี้ก็แต่งตัวประมาณไหนครับ
อือฮึ จริงๆสถานที่ร้านนี้นะครับก็จะออกแนวแบบสวนๆป่าๆธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
อืม
ถ้าเป็นแนวโทนสีขาวละมุนละมุนสีครีมสีเบจอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังได้อยู่หรือว่าบางคนอาจจะอยากใช้สีพาสเทลสีสันสดใสเนี่ยก็เป็นไปได้เพราะว่า
อืม
พื้นหลัง background เป็นสีเขียวทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเติมสีเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับมันก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมา
อืม
ครับ
ดังนั้นใครที่สนใจมาคาเฟ่เนี่ยนะครับ สวยเนาะไม่ควรพลาดนะมากาญจนบุรีไม่น่าพลาด
สวยครับสวยครับ บรรยากาศดีมากอือฮึ
ดังนั้นเนี่ย ใครชอบถ่าย portrait นะครับ ก็ไม่พลาดที่นี่เลย
อืม
นะครับ ควรจะมา
น่ารักครับอือฮึ
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อครับผม
ครับ
และคาเฟ่ที่2นะครับผมที่เราเดินทางมานะครับอยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีเลยนะครับอยู่ใกล้ๆศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีแบบไม่ไกลเลยนะครับก็คือ The Attic นะครับผมเป็นคาเฟ่เล็กๆสีขาวแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีมุมแบบว่าเป็นหน้าต่างให้สำหรับถ่ายรูปนะครับมุมนี้สวยๆเก๋ๆเดี๋ยวครั้งนี้เราจะถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับผม ใครมาก็ถ่ายได้ครับผมที่นี่ก็เป็นคาเฟ่แบบโทนสีขาวเขียวนะครับผมแล้วก็มีลานกว้างๆถ่ายรูปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไฮไลท์ของที่นี่คือเราจะไปถ่ายที่แบบตรงหน้าต่างนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปสั่งอาหารทานก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปมุมสวยๆของที่นี่นะครับซึ่งนางแบบก็ต้องอยู่ในร้านนะครับแต่ว่า ช่างภาพต้องไปอยู่ข้างนอกนะ เนี่ยครับเห็นไหม คือเราต้องมาถ่ายรูปข้างนอกนะแล้วก็ให้นางแบบหรือให้นายแบบเนี่ย ไปนั่งตรงนั้นนะครับนี่ก็เป็นมุมฮิตของที่ร้านที่นี่เลยนะครับ จะเป็นธีมแบบเขียวอ่อนๆขาวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงตอนนี้เราเข้าไป หาอะไรทานก่อนนะครับร้อนมากๆเลย ตรงนี้นะครับก็รับน้ำหนักได้ไม่เกิน6คนนะครับแล้วก็มุมที่ดีควรไปยืนตรงนู้นใช่ไหมนะครับมุมที่ดีนะครับก็ต้องไปยืนตรงนู้นนะ แล้วก็ถ่ายเข้ามาเดี๋ยวเราไปดูมุมนี้กัน แล้วที่ร้านนี้นะครับเขาบอกคุณบอยก็บอกว่า อะไรนะอร่อย
เครื่องดื่มยูซุสมูทตี้ครับ
ยูสุสมูทตี้อร่อยครับเดี๋ยวผมลองชิมนะ อร่อยจริงๆด้วยนะครับ
หอมมีความหอมของยูซุ
แล้วร้านเนี้ยครับเป็นธีมสีขาวเขียวแบบเนี้ยแต่งตัวยังไงให้แบบถ่ายรูปที่ตรงไหนตรงระเบียงตรงนั้นนะให้แบบเข้าสวยอะไรเงี้ย
ด้านหน้าเนาะหลังคา โอเคครับคือในส่วนของภายในร้านเนี่ยมันเป็นโทนสีขาวอยู่แล้วนะครับก็จริงๆเนี่ยสามารถใส่สีอะไรก็ได้แต่ว่าเนื่องจากสีที่เขาแต่งเป็นสีเขียวซึ่งอยู่ในโทนพาสเทลเนาะถ้าอยากให้ดูมีความกลมกลืนก็เน้นไปในโทนพาสเทลไม่ว่าจะเป็นชมพูเหลืองฟ้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดครับมันก็จะมีความละมุนความนวลความหวานเนี่ยเข้ากัน
ชมพูเหลืองฟ้า
เขียวอะไรเงี้ยได้อยู่
แต่ให้เป็นพาสเทลหน่อยไอ้แจนๆไม่ได้นะ
เป็นโทนพาสเทลก็จะดีครับ มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เนาะ
นะครับ
ส่วนในตัว ด้านหน้าที่เป็นหลังคาเนี่ยมันเป็นสีเขียวพาสเทลอ่อนๆนะครับก็ถ้าอยากได้มีความตัดกันเนี่ยเป็นสีขาวสีสว่างๆอะไรเงี้ยครับยังได้อยู่ นะครับหรือว่าจะเป็นเล่นในเรื่องของสีสันพาสเทลก็แล้วแต่บุคลิกของแต่ละคนเนาะ
ฉะนั้นการใครสนใจมาถ่ายร้านนี้นะครับในมุมนี้ก็ดูการแต่งตัวประมาณนี้นะครับผมฉะนั้นก็หามุมเอานะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดเหมือนกัน
ครับน่ารักดีครับ
นะครับผมน่ารักครับผม เราจบภารกิจในการถ่ายรูปคาเฟ่ที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่นี่ก็สวยงามนะครับผมแล้วก็มีมุมถ่ายรูปที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับจริงๆแล้วกาญจนบุรีมีคาเฟ่มากมายนะครับแต่ผมแนะนำ4ที่นี้ในการถ่ายรูปสวยแน่นอนนะครับผมแล้วก็มากับผู้เชี่ยวชาญในการแบบว่าแต่งตัวการจัดท่าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปคาเฟ่ที่ 3 กันต่อดีกว่านะครับ ไปครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกาญมาชิแล้วนะครับผมก็เป็นคาเฟ่ที่ 3 นะครับก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆตรงไหนกันบ้างนะครับแล้วก็เช่นเคยครับแล้วก็จะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายครับ ไปครับได้ feel เหมือนมาประเทศญี่ปุ่นเลยครับมีฝาท่อแบบ นี้ด้วยเนี่ย ตอนนี้นะครับเข้ามาถึงด้านในเนี่ยตามมานะครับ เขาทำเหมือนแบบเป็นสวนเรียวกังเลยนะแบบว่า เหมือนมาญี่ปุ่นเลยอะ นี่แบบว่า ถ้าแดดไม่ร้อนแบบขนาดนี้นะ แบบว่ามีหิมะหน่อยนะนี่แบบว่าเหมือนนึกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยอะเฮ้ยบรรยากาศดีนะครับ มุมถ่ายรูปเพียบเลยอะเดี๋ยวเราจะให้ Another Space นะครับ ดีไซน์ภาพแล้วก็หามุมสวยๆถ่ายรูปนะครับผมแล้วเดี๋ยวภาพสวยๆมุมมาโชว์เดี๋ยวตรงนู้นมีมุมแบบญี่ปุ่นด้วยเดี๋ยวตามไปดูมุมทางนู้นกันครับ เป็นเหมือนแบบ Japan Street เลยครับตรงนี้แบบว่า มีทั้งรถญี่ปุ่นเก่านะครับแบบ moment อะไรเนี่ย เก่าๆนะก็ห้องน้ำนี่ทอยเล็ตนะครับผม ก็เป็นแบบญี่ปุ่นแล้วดูไปดูตรงนู้นนะครับ มีแบบว่าร้านขายทาโกยากิด้วยนะ รวมถึงร้านขายไอศครีมนะครับแล้วสำหรับใครที่แบบว่า คิดถึงญี่ปุ่นนะครับ มีตู้กดน้ำ แบบญี่ปุ่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปที่นี่กันหลายๆมุมนะครับไป มุมนี้ที่นี่นะแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะแสดงว่าการแต่งตัวนี้ก็น่าจะฟรีสไตล์หรือเปล่า
ในร้านเนี่ยนะครับมันก็จะมี2โซนเนาะโซนที่เป็น feel แบบสวนสไตล์ญี่ปุ่นอันนั้นก็จะเป็นแบบ ญี่ปุ่นจ๋าๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาฝั่งนี้ก็จะเป็นแนว street แบบญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยฟรีสไตล์ได้เต็มที่เลยครับสนุกได้เต็มที่สีสันได้ จัดจ้านเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับ
แต่ถ้าแบบอยากให้เหมือนมาญี่ปุ่นจริงๆอาจจะ
เตรียม prop เตรียมอะไรนิดนึงใช่จะใส่โค้ทไหม
เอาเตรียม prop ใส่โค้ทมาก็น่าจะเข้าอยู่อะไรเงี้ย
โอเค เพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนญี่ปุ่นมากๆเลยเนาะ
ใช่ใช่เหมือนมากๆเลย
แม้กระทั่งถนนตัวถนนเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนั้นถ้าแบบคนที่แบบไม่กลัวร้อนนะแบบอาจจะมาช่วงเย็นแล้วแบบใส่โค้ททำแอปว่าแบบว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นนี่
อืม จัดเต็มเลยครับเต็มที่
จะเต็มเลยได้เลย
ครับ
ทางสวนนู่นก็ได้เหมือนกัน
น่ารักดีครับ
แสดงว่าตรงนี้ก็คือฟรีสไตล์นะครับอ้าวแวะมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปที่นี่กันครับที่นี่คือ
ใช่ การมาชิครับ
การมาชิครับผม มาถ่ายรูปกันครับที่นี่ครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงที่คาเฟ่สุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะมาถ่ายรูปกันแล้วก็ชื่อว่า Koffe CoffeeBar นะครับผมตรงนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่ครับ ก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปในจุดนี้กันนะครับผมไปครับ และจุดเด่นของที่นี่นะครับก็จะเป็นมุมสะพานบันไดวนแบบนี้นะครับก็มาดีไซน์ในการถ่ายรูปดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาถ่ายรูปในมุมนี้กัน ขึ้นมาสุดตรงนี้เขาก็ไม่ได้ขึ้นไปหลังคานะครับผมก็หามุมดีไซน์ถ่ายกันแล้วก็แนะนำอย่ามาตอนกลางวันนะครับร้อนมากๆเลยเดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปมุมอื่นๆกันครับ ตรงนี้ครับมีมุม ทะเลทราย กระบองเพชร เราก็เช่นเคยนะครับเราก็มาเป็นที่สุดท้ายเนี่ยคือที่ชื่อว่า
Koffe ครับ
คาเฟ่นะครับผมเพิ่งเปิดใหม่
ใช่
นะครับ
ครับเปิดไม่นานเท่าไร
สไตล์นี้ต้องแต่งตัวประมาณไหนถึงจะแบบเข้า
จริงๆอันเนี้ยผนังอิฐนะครับใส่โทนสีขาวเนี่ยสวยมากสีสะอาดๆ clean ๆเนี่ย เราจะดูมีความโดดเด่นขึ้นมา
คือถ้าเป็นผนังแบบสีประมาณนี้ก็คือ
ใช่ผนังอิฐอะไรอย่างเงี้ยครับ
อิฐผนังอิฐเนี่ยแนะนำ
สีส้มๆเนี่ยสีขาวเนี่ย
สีขาว
เกิดแน่นอนครับ
เกิดแน่นอนแล้วใส่เสื้อแดงนี่ไม่น่าเข้า
อืม อ๋อไม่ควร
ละลึกกลืนไปเลย
ใช่ครับอืมนี่เห็นไหมผมยังเอาเสื้อแจ็กเกตสีอ่อนมาเบรกเลย
อ๋อตอนแรกเราใส่สีแดงใช่ไหมแล้วก็เอานี่มาสวมดังนั้นเนี่ยการแต่งตัวนะครับถ่ายรูปให้สวยมันก็ต้องดูการแต่งตัวด้วย
ใช่อือฮึ มีความตัดกัน ใช่ครับ
นะครับ
ก็เลือกแมตช์คู่สีดีๆเนาะ
ก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ใครที่อยากมาถ่ายคาเฟ่ที่กาญจนบุรีก็แนะนำสีที่นี้กำลังเด่นๆเลย
สนุก
เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับผมแนะนำมุมถ่ายรูป 4 คาเฟ่ที่กาญจนบุรีนะครับที่ควรจะมาถ่ายรูปและควรจะมาเช็คอินนะครับผมจริงๆแล้วกาญจนบุรียังมีคาเฟ่อีกมากมายนะครับที่คุณอาจจะชอบหรืออาจจะไปเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมแนะนำในฐานะที่เป็นช่างภาพนะครับว่า4ที่เนี้ยถ่ายรูปสวยดีเหมือนกันนะครับผม และยังไงในคลิปหน้านะครับช่วงสาระ Snapshot เราจะพาไปถ่ายรูปในมุมไหนอ่ะก็อย่าลืมติดตามนะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เลยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับสาระ Snapshot นะครับผมไปแล้วครับ